อย่างนี้ลูกศิษย์ของ พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นนะ <coughs> ท่านเล่าให้ฟังเอง จึงได้ถนัดชัดเจนมากท่านเล่าเอง <coughs> ฝ่ายมหานิกายที่เป็นลูกศิษย์ของท่านจะมาขอยติท่านบอกไม่ต้องยติท่านว่าพูดอย่างเด็กด้วยนะอืม ธรรมยุทธ์ก็ดีมหานิกายก็ดีตั้งชื่อตั้งนามไว้ตามสังคมนิยมเท่านั้น ส่วนความดีงามธรรมบุญพระพุทธเจ้าเปิดไว้แล้วเพื่อมรรคผลนิพพาน ไม่ว่าจะธรรมยุทธ์มหานิกายสัตว์โลก รายใดที่มุ่งหน้าเข้ามาปฏิบัติให้ถูกทางมรรคผลนิพพานได้ด้วยกันกันมา จึงไม่จำเป็นต้องยติเพราะฉะนั้นฝ่ายมหานิกายจึงมีจำนวนมากท่านให้ยติ ถ้ายติแล้วจะเป็นฝักเป็นฝ่ายขึ้นมาแล้วก็จำนวนผลประโยชน์จะมีน้อยท่านว่าไม่ต้องยติสังคมยอมรับแล้วธรรมก็ยอมรับท่านว่างั้น มันชื่อมันตั้งแต่ไก่มันก็มีชื่อ <laughs> เวลาท่านก็รู้ตั้งแต่ไก่มันก็มีชื่อว่าธรรมยุทธ์มหานิกายทำไมจะเป็นชื่อไม่ได้วะท่าน ท่านว่างั้น ท่านสั่งเองอาจารย์มีโคราชอาจารย์จินรีอาจารย์ไหนเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นเท่านั้นท่านท่านห้ามให้ยติห้ามอย่างเด็ดขาดท่านพูดเองนะ ถ้ายติแล้วก็จะเป็นฝักเป็นฝ่ายไป มันผลประโยชน์จะไม่ได้มาก ยิ่งฝ่ายสมหานิกายจำนวนมากมายซะด้วย เพราะฉะนั้นจึงให้แยกไปยังเป็นฝ่ายนั้นกระจายไว้ให้ได้ประโยชน์ทั่วถึงกันมรรคผลนิพพานเรารับไว้หมดทั้งธรรมยุทธ์มหานิกายตลอดสัตว์โลกทั่วไป ท่านว่าไงนะอย่ามาว่าจะธรรมยุทธ์มหานิกายผู้อื่นก็มีสิทธิเหมือนกันท่านว่างั้น สังคมยอมรับแล้วท่านว่าท่านไม่ให้ยตินะ อย่างอาจารย์ชานี่ท่านก็อดีตท่านก็กลายเป็นพระธาตุ นี่ก็ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นมาหนองผือ เลยมาพบกันที่หนองผืออาจารย์ชา จากนั้นท่านก็มาหาเราที่นี่ อาจารย์ชาวัดอะไรหนองป่าพงเลย นั่นแหละ นั่นท่านมาศึกษาอบรมอยู่กับพ่อแม่อาจารย์มั่นที่วัดหนองผือนะ แล้วตอนนั้นเราอยู่ที่นั่น จากนั้นท่านก็มาเยี่ยมเราที่นี่ เราก็ไปเยี่ยมท่านไม่พบ เพราะท่านท่านไม่อยู่ แล้วท่านก็มาหาเราอีก อาจารย์ชานี่ก็ อัฐิก็กลายเป็นพระธาตุอาจารย์มี โคราชก็อัฐิกลายเป็นพระธาตุเหมือนกันนั่นมีสิทธิเหมือนกันดังท่านพูดเห็นไหมล่ะ ใครตั้งใจฝึกปฏิบัติ อันนี้ตั้งชื่อตั้งนามไว้ตั้งไว้อย่างนั้นแหละตั้งแต่เป็ดแต่ไก่มันก็ยังมีชื่อท่านว่า สังคมยอมรับแล้วธรรมยอมรับแล้วเอาเถอะท่านว่างั้นนะ ท่านให้ยตินะท่านเหล่านี้ จึงฝ่ายมหานิกายจึงยังมากอยู่ ท่านให้ยติประโยชน์จะคับแคบไม่กว้างขวางท่านว่าเห็นไหมท่านพูดท่านพูดเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเท่านั้น ฝ่ายธรรมานิกายมีลูกศิษย์หลวงปู่มั่นทั้งนั้นนะ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คือท่านห้ามไม่ยติ แล้วท่านนั่งเรานั้นก็เคารพกับ หลวงปู่มั่นอยู่แล้วก็ยอมรับยอมรับเพราะงั้นจึงฝ่ายมหานิกายจึงแตกกระจายไปอย่างว่า เป็นมรรคเป็นผลทั่วกันไปหมดนั่นท่านคิดประโยชน์ส่วนรวม ส่วนใหญ่ นี่หลวงปู่มี หลวงปู่มีที่โคราช ท่านบ้านท่านอยู่ที่ อำเภอสูงเนินเราเคยไปพักกับท่านนะ โอ้ยท่านรู้สึกกระปี้กระเป๋าดีใจนะโอ้ยท่านมาหามาเยี่ยม <laughs> ท่านดีใจไปพักกับท่านค้างคืนที่นั่นนะ ท่านกับเราถูกสนิทกันมาแต่ไหนแต่ไรนะท่านอยู่ในเขามวกเหล็กหรืออะไรอยู่ลึกๆเราก็ด้นด้านเข้าไปหาโอ้ยทำไมมา โอ้ยครูบาอาจารย์อยู่ไหนมาหมดนั่นแหละหรือว่าเราก็ว่า กับเราสนิทกันมาพระอาจารย์มีที่ อำเภอสูงเนินท่านอยู่โคราชนะ นี่ก็เพชรนำหนึ่งอธิกลายเป็นพระธาตุท่าน ที่ท่านอาจารย์มั่นท่านสั่งไว้ผิดที่ตรงไหนไม่ไม่ผิดเลย ท่านห้ามไม่ยติท่านเหล่านี้จึงยังเป็นฝ่ายมานิกายเป็นพระผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สืบทอดกันมาทุกวันนี้ ก็คือพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านห้ามไม่ยติ ยติหาอะไรท่านว่างั้น ขึ้นอยู่กับ ข้อวัดปฏิบัติตามข่าวของศาสดาไม่ว่าธรรมยุทธมหานิกายมีสิทธิ ที่จะรับมรรคผลนิพพานนอกจากนั้นยังมีสิทธิเหมือนกันอีกถ้าปฏิบัติตามท่านท่านว่างั้นนะ ท่านไม่ยติท่านแสดงนะพูดนะ ท่านสั่งเด็ดขาดเลย มันตัดประโยชน์ส่วนใหญ่ออก ถ้ายติแล้วจะไปพักเป็นฝ่ายอย่างนั้นนี่เป็นฝักเป็นฝ่ายไป ไม่ต้องไม่ต้องยติให้กระจายไปทั่วโลกยิ่งดีท่านว่างั้น ท่านเห็นประโยชน์ส่วนรวม ประโยชน์ส่วนรวมเป็นเรื่องใหญ่โตมากพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น นี่ หลวงปู่เกิงบ้านสามผงนี่ก็ กับหลวงปู่ อะไร ที่บ้านว่าใหญ่ เป็นอุปชาทั้งสององค์นะ หลวงปู่เกิงหรือเป็นฝ่ายมหานิกายก็เป็นอุปชา หลวงปู่อะไรที่บ้านว่าใหญ่ ลืมแล้วนะ เราก็เคยพักกับท่านสนิทสนมกันมากเรากับท่าน นี่ท่านก็เสียแล้ว นี่ท่านโละหมดเลยนะท่านเป็นอุปชา ท่านยัตติเป็นธรรมยุทธ์หมดเลย ทั้งสององค์นี่องค์นี้ท่านนี้อาทิท่านกลายเป็นพระธาตุนะ ท่านจะเกิด ท่านท่านอาจารย์เกิงนี่ไปอยู่ ทาง เมืองชน ท่านไปสร้างวัดอยู่ที่บางพระเมืองชน ทีนี้ฝ่ายกรรมฐานจริงกระจายกระจายออกไปทางนู้นคือหลวงปู่เกิงไปก่อนเพื่อนนะ เดี๋ยววัดกรรมฐานก็มีเยอะอยู่ทางเมืองชนนะ ก็ไปจากท่านอาจารย์เกิงท่านอาจารย์เกิงลูกศิษย์ สำคัญของหลวงปู่มั่นเป็นอุปชานั่นนะ อ้าวลืมแล้วองค์หนึ่งเป็นคู่กันเป็นอุปชาด้วยกัน ญัตติ โละทั้งวัดเลย เป็น เป็นธรรมยุทธ์นะ หลวงปู่เกิงได้คุยกันพบกัน ดูอากัปกิริยาท่านรู้เด็ดเดี่ยวมากนะ ศรีวิชัย แม้ว่า ควร หลวงปู่เกิง บ้านสามผงหลวงปู่เกิงอยู่บ้านสามผง ท่านก็ล่วงรับท่านมา ตรงชีวิตทุกท่านที่สามผงนะ เวลามันแก่ท่านมา อาถิท่านกลายเป็นพระธาตุนะ เด็ดเดี่ยวมากเลย มีอะไรบ้าง
ขออนุญาตเจ้าค่ะ นี้กราบถวายสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชนจังหวัดสุพรรณบุรีเจ้าค่ะ จากวัดสะเมืองเท้าหมู่ที่หกตำบลป่าสะแกอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีกราบนมัสการหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนด้วยความเคารพเหนือเสียงเกล้า สิ่งที่ส่งมาด้วยคือรายนามคณะสงฆ์และฆราวาส ตามที่ข้าพเจ้าทั้งหลายลูกศิษย์หลวงพ่อสังวาลเขมโก และลูกศิษย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้ดำเนินการจัดตั้งสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชนจังหวัดสุพรรณบุรีเรียบร้อยแล้วณวัดสะเมืองเท้าหมู่ที่หกตำบลป่าสะแกอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยกำลังส่งสามร้อยกิโลวัตต์ในระบบ เอฟ เอ็ม คลื่นความถี่ เก้าสิบจุดห้าศูนย์ ออกอากาศตั้งแต่เวลา สามจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ทุกวันโดยกำหนดให้เป็นสถานีวิทยุคมนาคมลูกข่ายรับสัญญาณจากสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชนวัดป่าบ้านตาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ซึ่งได้ทดลองออกอากาศตั้งแต่วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าห้าศูนย์ จนถึงปัจจุบัน ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายสถานีวิทยุดังกล่าวซึ่งประกอบไปด้วยเสาสูง สี่สิบห้า เมตร เครื่องส่งวิทยุขนาด สามร้อย วัตต์ แผงอากาศหรือเบหนึ่งชุด สายเบมิกเซอร์ดาวเทียมตัวตั้งเวลาพร้อมอุปกรณ์ต่างๆขอกราบถวายแด่องค์หลวงตายกให้เป็นสมบัติของสงฆ์และขอปาวารณาว่าจะช่วยดูแลบำรุงรักษาอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ให้อยู่ในสภาพใช้งานได้เป็นอย่างดีรวมทั้งจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆอันเกิดจากการดำเนินการของสถานีวิทยุโดยไม่ให้เป็นภาระขององค์หลวงตาและวัดป่าบ้านตาดแต่อย่างใดเพื่อใช้เป็นสื่อเผยแพร่ธรรมเป็นธรรมทานและมีสิ่งใดที่องค์หลวงตาจะเมตตาพิจารณาแก้ไข เห็นเป็นการสมควรข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมรับและยินดีปฏิบัติตามความประสงค์ทุกประการ ด้วยความสามัคคีของข้าพเจ้าทั้งหลายที่ต่างอุตสาหะวิริยะเสียสละช่วยกันจัดตั้งสถานีวิทยุเสียงธรรมขออานิสงส์จากการถวายทานครั้งนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายประสบแต่ความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมมีดวงตาเห็นธรรมปฏิบัติธรรมได้มรรคผลนิพพานในชาตินี้ด้วยเถิดและขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อันครอบสามแดนโลกธาตุด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพอันเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณพระปัญญาธิคุณและพระบริสุทธิคุณโปรดดลบันดาลให้โปรดดลบันดาลให้องค์หลวงตามีธาตุขันธ์ที่แข็งแรงสมบูรณ์เพื่อเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกสามแดนโลกธาตุเพื่อดำรงพระพุทธศาสนาครบ ห้าพัน ปีด้วยเถิด และขอถวายเป็นราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบแปดสิบพรรษาขอพระองค์จงมีพระพนานามัยสมบูรณ์มีพระชนยิ่งยืนนาน ขออุทิศผลบุญนี้แด่ดวงวิญญาณนักรบทุกชนชาติในจังหวัดสุพรรณบุรีและขอวิญญาณของบรรพบุรุษที่เสียสละพลีชีพเพื่อรักษาแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานไทยถ้ามีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขก็ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นด้วยเทอญกราบนมัสการด้วยความเคารพเหนือเสียงเกล้าคณะลูกศิษย์หลวงพ่อสังวาลเขมโกและคณะลูกศิษย์หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน จบเจ้าค่ะ
เมื่อธรรมะที่ออกนี่ เราเป็นที่แน่ใจในการแสดงออก ของธรรมทุกขั้นทุกภูมิตั้งแต่พื้นพื้นถึงมรรคผลนิพพานทอดจากหัวใจเราทั้งนั้นเนี่ย เราเป็นที่แน่ใจในการสอนโลกในชาตินี้เราแน่ใจ การสอนนี้ไม่ผิดว่ากันเลยคือทอดจากหัวใจ ที่ถูกต้องแล้วจากการปฏิบัติ ถูกดีชอบของเรามาเรื่อยๆมา เพราะฉะนั้นการเทศนาและการเทศนาเราจึงไม่วิตกวิจารณ์ว่าจะบกพร่องที่ตรงไหน ในบรรดาธรรมที่แสดงออกเพื่อ โลกได้รับผลประโยชน์ทั่วๆไป เฉพาะอย่างยิ่งนี่บนศาลาวัดป่าบ้านตาด ที่เทศยอดธรรม เราเทศสอนพระล้วนๆ ตั้งแต่ก่อนประชาชนญาติโยมไม่ค่อยมีมาก พระจึงไม่มีเวลาเวลาฝึก ตัวเองทางภาคปฏิบัติ โดยลำดับลำดาการเทศก็ลงในแกงหม้อเรียกหม้อจิ๋วหม้อเรียกหม้อจิ๋วตลอดไปเลยธรรมะประเภทนี้ที่ได้ออก อยู่ทุกวันนี้ตอนดึกๆนะ เทศจากบนศาลานี้ จากนั้นก็เป็นแกงหม้อใหญ่ไป ก็ถูกต้องตามสัดตามส่วนของธรรมขั้นนั้นๆ เราจึงแน่ใจในการสอนโลกคราวนี้ พูดให้ชัดเจนว่าเป็นครั้งที่เราทุ่มกำลังวังชาด้วยความเมตตาลงต่อโลกทุกสัตว์ทุกส่วนเราไม่เอาอะไร เราบอกชัดๆเลยทำประโยชน์หมุนตัวเป็นกงจักรอะ ช่วยโลกนะแต่มาคิดอยู่ว่าเราจะเอาอะไรบ้างพอ เราไม่เอาอะไรทั้งนั้นเลย ทำอะไรมาเพื่อประโยชน์อย่างอย่างที่ว่าเนี่ย มึงเข้าเปลือกเข้าเปลือกก็เข้าเปลือกเพื่อโลก ไม่ได้เข้าเพื่อเรานะเข้าเปลือก เพื่อโลกทุกปีมา ผลเราได้มากน้อยเพียงกระจายออกทำประโยชน์ให้โลกทั้งนั้นเราไม่เอา และธรรมที่เราสอนโลก ก็เป็นที่แน่ใจในธรรมทุกขั้น พูดให้ถึงขีดถึงผลตามหัวใจที่เป็นอยู่นี้ ว่า ไม่สงสัยในธรรมทุกขั้นในการแสดงออก ต่อบรรดาพี่น้องทั้งหลาย ซึ่งมีอยู่ทั่วๆไป เราสอนเต็มเม็ดเต็มหน่วย ที่เด็ดขาดก็คือสอนพระนั่นแหละ สอนอยู่บนศาลา นี่เรื่องธรรมะนี่ไปฟังตอนดึกๆ เผ็ดร้อนเผ็ดร้อนน่ะคือเทศธรรมะกันสอนพระข้างบน นอกจากนั้นไปแกล้งหม้อใหญ่ ไปหาลงสุดท้ายก็ว่าสูนี่ <laughs> คือมันหมดจะเทศอะไรจะเทศยังมาเรื่อยๆมันหมดกำลังแล้วก็มีแต่สูนี่ <laughs> เข้าใจไหมนิทานสูนี่เข้าใจเรื่อยเหลือ <laughs> เป็นอย่างนั้นล่ะหมด เดี๋ยวเรื่องเทศนี้หมด หมด ไส้หมดพุงไม่มีอะไรเหลือละ ไม่เป็นที่สงสัยไม่ว่าธรรมะขั้นใด สอนโลกเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอให้ท่านทั้งหลายนำไปปฏิบัติ พุทธศาสนาคือตลาดแห่งมรรคผลนิพพานตลาดแห่งบุญแห่งกุศลทุกขั้นทุกภูมิอยู่กับพุทธศาสนาหมด สอนไม่มีผิดคือพระพุทธเจ้าสอนโลกให้อุตส่าห์พยายามบึกบืนตามคำที่ท่านสอนนะเรื่องกิเลสที่จะฉุดลากออกนอกลู่นอกทางมีมากต่อมาก เรื่องที่จะดึงเข้าไปขับกันเข้าไปหาความดีงามมันมีน้อยมากนะ กำลังของธรรมสู้กำลังของกิเลสไม่ได้ นี่เราพูดถึงเรื่องอะไรนี้นะ เราก็พูดย้อนหลัง คือตอนทำความภาคเพียรล้มลุกคลุกคลาน เป็นน้ำตาร่วงบนภูเขาเราก็ไม่ลืม เราก็ได้มาเล่าพี่น้องหลายฟังนั่นละเวลากระแสของกิเลสมันรุนแรงตั้งสติไม่อยู่เลย ตั้งภาพล้มผอยล้มผอยจนกระทั่งน้ำตาร่วงบนภูเขา ออกอุทานภายในใจว่าโหมึงเอากูขนาดนี้เชียวเหรอวะ เอาละยังไงมึงต้องพังวันหนึ่งนี่นี่ฝังลึกแล้วนะเนี่ย ถ้าเป็นโกรธเป็นเครียดเป็นแค้นให้บุคคลและสัตว์ตัวใดนี้เป็นบาปเป็นกรรมเต็มตัว คือมันเครียดแค้นอย่างเต็มหัวใจทีนี้เวลามาเครียดแค้นให้กิเลส ตัณหาซึ่งอยู่ภายในใจของตัวเองนี้มันเป็นธรรมเป็นนี้เครียดแค้นอันนี้เป็นธรรมมุ่งมานะตั้งแต่นั้นมา ฟาดแต่จน อะไรม้วนเสือ นั่นละ กิเลสเนี่ยม้วนเสือลงไปแล้วตั้งแต่นั้นสอนโลกด้วยความสะดวกสบายไม่สงสัย ในคำสอนที่นำมาสอนโลกเพราะเจ้าของไว้สงสัยแล้ว จนถึงขั้นที่ว่าหายสงสัยทุก แง่ทุกมุม เราพูดให้มันชัดเจนเขาไปนั่งอยู่ในท่ามกลางพระพุทธเจ้าและอรหันต์ทั้งหลายตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เมื่อกิเลสขาดสะบั้นลงไป นั่นแหละเป็นความบริสุทธิ์เสมอกันหมดท่านบอกว่านัตถิเสยโยวปาปิโย บรรดาท่านผู้บริสุทธิ์แล้วไม่มีอะไรยิ่งหย่อนต่างกันเป็นอันเดียวกันหมดท่านว่านั่น นี่เวลามันเป็นนี่ปั๊บมันเข้า ท่ามกลางพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายทุกๆพระองค์ในเวลานั้นทันทีเลย นั่นแหละธรรมของพระพุทธเจ้าให้พากันปฏิบัติ เวลานี้อยู่ทางใต้ดิน กิเลสอยู่ข้างบนนี่เหยียบย่ำ เสียงอัดเสียงธรรมจะออกไม่ได้นะมีแต่เสียงกิเลสกันหาเสียงฟืนเสียงไฟเผาไหม้กันทั่วโลกดินแดน แล้วก็ตื่นข่าวกันว่าบ้านนั้นเจริญเมืองนี้เจริญ เมืองไหนที่เมืองเจริญนะถ้าลงกิเลสได้นำหน้าแล้วเป็นเมืองฟืนเมืองไฟเผาไหม้กัน ให้เป็นเถ้าเป็นถ่านกันได้ทั้งนั้นไม่สงสัยถ้าทำแทรกเข้าไปตรงไหนนั่นนะจะพอซุกหัวนอนได้คนเราขอให้สั่งสมธรรมให้ดีนะ จะมีพอซุกหัวนอนได้นะ ถ้าเรามีธรรมในใจสิ่งเหล่านั้นไม่แน่นอน ได้มาตอนเช้าหายไปตอนเย็นนี่ ได้มาตอนนี้หายไปตอนบ่าย ความเสียใจกับความดีใจมันผสมผสานกันไปถ้าได้ฉ่ำไม่มีอย่างนั้น มีแต่ชุ่มเย็นชุ่มเย็นตลอดถึงวิมุตติหลุดพ้นจ้าเลย หายสงสัยกิเลสตัวใดที่จะมาก่อกวนไม่มีในหัวใจจึงเรียกว่าใจสิ้นกิเลส มีแต่บรมสุขเต็มหัวใจยืนเดินนั่งนอนเป็นบรมสุขทั้งนั้น ท่านไม่มีเปลี่ยนมีอิริยาบถ เหมือนความสุขทั้งหลายที่โลกได้รับกันความสุขจากจิตที่บริสุทธิ์นี้ไม่มีอิริยาบถ จ้าอยู่ตลอดเวลาให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัตินะ วัดนี้นี่ก็พูดเท่านี้ละแล้ววันพรุ่งนี้จะลงไปฉันที่ ที่ศาลาใหญ่แล้ววันนี้คนก็จะเริ่มมา มากมายอันนี้เราก็ตะเกียกตะกายให้เขาจัดเขาทำกัน เป็นเราเป็นเพียงผู้ชี้เนี่ยให้เท่านั้น เอานั่นเนี่ยเขาทำกันเราก็อะไรไม่ไหวละเหนื่อยมาก แต่ความเมตตาไม่เหนื่อย ความเมตตานี่เหลือล้นพ้นประมาณ ไปที่ไหนที่ไหนเดินไปตามทางเห็นเขาขายของอยู่ตามทางลงซื้อเอาของเขา ไม่อยากได้ของอ่ะ เอาหัวใจคนเข้าใจไหม เอา มอบเงินในเท่านั้นเท่านั้น ร้านนี้เท่านั้นเขาขายตามข้างทางอย่างเมื่อวานนี้ไปก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไปก็จอดรถไปเอาของเขาตามทางเอานิดเดียว แล้วก็มอบเงินให้เขา เป็นชิ้นเป็นอันเรื่อยเรื่อยมาอย่างนั้นเนี่ยเมตตา เป็นเพราะความเมตตานะ นี่อะไรที่จะให้พรนะ